เรื่องราวเนี่ยมันก็เริ่มต้นขึ้นนะเมื่อเพื่อนสองคนที่สนิทกันนะฮะแหม่ก็กำลังเดินคุยกันอยู่เลยนะไอ้สองคนนี้ก็ชื่นชอบดารา เอ วี คนเดียวกันนะทั้งสองนี่ก็กำลังพูดคุยถึงความน่ารักของดาราคนนั้นนะนะไอพี่เสื้อขาวนี่ผมจะเรียกว่าพี่หื่นแล้วกันส่วนไอพี่เสื้อเขียวนี่ผมเรียกว่าพี่แหบนะพี่หื่นนี่ก็เล่าให้ฟังนะวันนี้ก็ไปงาน meeting ดารา เอ วี คนนั้นมานะเนี่ยที่ทั้งสองคนชอบเลยนะคนนั้นก็คือน้องฮิมารินะฮะนางเอกของเรานั่นเองนะพี่หื่นแกก็บอกนะโอ้โหวันนี้ไปงานนะดีมากเลยนายเอ้ยฉันน่ะได้กางเกงในของน้องมาด้วยนะโอ้โหโอ้โหอะไรวะน่าอิจฉากันเลยนะพี่แหบแกก็บ่นนะ <laughs> พี่หื่นบอกคืนนี้แหละฉันจะดมทั้งคืนเลยทำงานไปดมไปแล้วก็จะสโตกไปด้วยดมไปด้วยโอ้โหมีความสุขสุดๆนะแม่พี่หื่นแกก็หื่นสมชื่นจริงนะได้กกนน้องมาจากงานนะโอ้โหน่าอิจฉาสุดๆนะแม่พี่แหบแกก็โอ้ได้แต่อิจฉานะมาแบ่งบ้างก็ได้นะว่างๆนะพี่หื่นบอกไม่ได้หรอกคกนเนี่ยมันของฉันเว้ยนะอดใจไม่ไหวแล้วอยากจะกลับไปจัดแล้วอะอันเล็กแค่นี้ฉันชอบมากเลยโอ้ยพี่แหบแกก็อิจฉาใหญ่เลยนะแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ก็ไม่ไปงานกันเองอะทั้งสองก็กลับกันไปนะภาพก็ตัดมาในยามค่ำคืนนะบ้านพี่หื่นนะเอาละได้เวลาแล้วพี่หื่นรอคอยเวลานี้มานานนะ นี่แหละครับคอลเลกชันของน้องฮิมารินะพี่หื่นแกมีทุกคอลเลกชันนะแกดมกกนไปสโตกไปนะโอ้โหสโตกไปกี่ under par แล้วเนี่ยโอ้โหหลายหลุมเลย โอ้โหยับเลยนะแกแค่ดมนะแกไม่เปิดดูนะแกดมอย่างเดียวโอ้โห คนอะไรเนี่ยแล้วแกก็หลับไปนะฮะเช้าวันรุ่งขึ้นนะพี่หื่นแกก็เอาเรียบร้อยสิครับกลายร่างแล้วด้วยพลังของการสโตกและกกนที่รวมกันนะพร้อมกับพลังจมูกแห่งการดมนะทำให้พี่หื่นแกกลายร่างกลายเป็นน้องฮิมาริสมใจ <laughs> คืออยากได้น้องฮิมาริแต่ดันกลายเป็นน้องฮิมาริเองนะยังไม่รู้ตัวนะก็ตื่นมาสลึมสลือนะโอ้ย โอ้ยเมื่อคืนสโตกหนักไปหน่อยนะหลับคาที่กันเลยนะเอ้ยแหม คอลเลกชันยังอยู่แหมฉันนี่ชอบจริงๆนะน้องฮิมารินี่มันใช่เลยมันใช่เลยมันน่าโดนจริงๆมันใช้ของฉันสักวันคงได้เอ้าเดี๋ยวหำหายหำหายหำก็ไปไหนเอาแล้วเอ้าหำไม่มีทำไมมีหมีแทนเอาละครับตกกระจายนะตกกระจายผมไม่เรียกพี่ฮือแล้วกันผมเรียกน้องฮิมาริเลยมันกลายเป็นฮิมาริไปแล้วเอาละเกิดอะไรขึ้นกับตัวฉันเพื่อนโทรมาพอดีนะเฮ้ยเพื่อนฉันกลายเป็นน้องฮิมาริเฉยเลยวะเพื่อนก็งงนะอะไรวะพี่แหบแกงงนะอะไรเพื่อนเป็นไหนเอ้าแล้วเพื่อนผมไปไหนเนี่ยคุณเป็นใครเนี่ยคุณผู้หญิงคุณมารับสายได้ไงนะอันนี้ก็บอกมาเถอะมาที่บ้านเดี๋ยวก็รู้เองนะ ระหว่างที่เพื่อนกำลังมานะฮะน้องฮิมาริของเราก็ทำการทดลองการเป็นผู้หญิงนะแม่ช่วยตัวเองกันไปหนึ่งแมตช์นะตรงนี้ผมจะบอกเลยว่าหุ่นของเธอนี้ดีมากเลยโอ้โหผมอยากให้ไปดูกันนะภาพตัดมานะเพื่อนก็มาถึงบ้านแล้วมาแล้วเปิดประตูนะด้วยความเคยชินนะฮะก็ใส่เสื้อยืดธรรมดาไม่ได้ใส่ยกทรงอะไร พี่แหบแกงงนะอ้าวฮิมาริเฮ้ยนี่มันฮิมาริฮิมาริชัดๆโอ้โหตั้งแต่หัวยันล่างนะ เสื้อนงเสื้อในก็ไม่ใส่นะเพื่อนก็บอกนี่ฉันเองฉันกลายเป็นฮิมาริเฉยเลยฉันแค่สโตกใส่กางเกงในของเขาแล้วมันก็ทำให้ฉันตื่นมาเป็นแบบนี้เอาละพี่แหบแกไม่สนใจแล้วว่าใครเป็นใครแต่ตอนนี้อยากล่อมากๆเลยโอกาสในชีวิตที่ดาราเอวีที่อยากล่อจะมาอยู่ตรงหน้านะโอ้โห โอกาสมาถึงแล้วนะพี่แหบแกก็ขอนะเออหื่นเพื่อนเอ้ยขอดูนมหน่อยนะไอ้หื่นก็ให้ดูนะแล้วหำนายไปไหนนะ ไอ้หื่นก็ให้ดูอีกนะโอ้โหพี่แหบแกจะทนไหวเหรอเห็นทั้งนมเห็นทั้งหมีเห็นทั้งหลีเห็นทั้งนม <laughs> หลังจากนั้นนะพี่แหบแกก็บอกขอสักครั้งเถอะเพื่อนเอ้ยให้เป็นบุญตานะขอมีอะไรกันสักครั้งเถอะนะโอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะโอ้ยแล้วทั้งสองคนก็ได้จัดการทดลองการมีอะไรกันดู <laughs> ผมบอกเลยว่าหุ่นของเธอนี่สุดยอดไปเลยทั้งคู่ก็เลยจัดกันแบบหนักหน่วงเลยครับท่านผู้ชม หลังจากเสร็จครั้งแรกนะฮะครั้งที่สองก็ไปต่อกันในห้องน้ำนะ <laughs> เพื่อนนี่ก็เริ่มติดใจและการเป็นผู้หญิงแล้วนะก็เลยยินยอมนะฮะจัดกันไปเสร็จสมอารมณ์หมาย หลังจากในห้องน้ำเสร็จนะฮะพี่แหบแกก็มาสารภาพความในใจแล้วบอกว่าก็กลัวเหลือเกินว่าฉันน่ะอาจจะชอบแกขึ้นมานะไอ้หื่นเพื่อนเอ้ยก็แกนะมันเด็ดดวงซะขนาดนี้พี่หื่นแกก็ได้ยินอย่างนั้นก็เริ่มคิดในใจนะเอ๊ะหรือว่าเราจะชอบกันนะ <laughs> นะแม่รักเพื่อนซะงั้นภาพก็ตัดมาวันรุ่งขึ้นนะฮะเช้าที่สดใสรอเราอยู่แม่ พี่หื่นแกโอ้ผมเรียกว่าฮิมาริแล้วกันเรียกพี่หื่นไม่ลงแล้วตอนนี้มันน่ารักเหลือเกินน้องฮิมาริเนี่ยก็นั่งคิดคุ้นคิดอยู่นะฮะพี่แหบแกก็ทักมานะไปหาได้ไหมจ๊ะ เฮ้ยน้องฮิมาริจะทำยังไงได้ล่ะครับก็เลยพิมพ์ไปว่ามาสิเพราะตอนนี้ก็กำลังเครียดนะแม่นึกว่าตื่นมาแล้วจะกลับไปเป็นผู้ชายเหมือนเดิมสุดท้ายก็ยังอยู่ในร่างของน้องฮิมาริแหมเอ้ยน่าสงสารจริงๆนะพ่อหนุ่มคนนี้โดนเพื่อนล่อไปเลย <laughs> มาสิมาเลยนะฮะแล้วภาพก็ตัดมานะพี่แหบแกก็มาถึงนะบ้านแหมจะไม่มาได้ไงโอ้โหนี่เลยซื้อของมาฝากด้วยน้องฮิมาริจ๋า <laughs> วันนี้มีของมาฝากนะแหมแกมาจีบเพื่อนตัวเองซะงั้น <laughs> น้องฮิมารินี่ก็เริ่มใจอ่อนนะพี่หื่นแกก็เริ่มใจอ่อนกับพี่แหบนะพี่แหบแกก็เริ่มมีใจกับพี่หื่น <laughs> ทั้งหื่นทั้งแหบทั้งแสบทั้งตื่นแน่นอนละคืนนี้โอ้ยน้องฮิมาริก็มาเตรียมน้ำให้นะแต่ระหว่างนั้นเองเนี่ยพี่แหบแกก็เดินมานะบอกไม่ต้องหรอกไม่ต้องเตรียมน้ำพี่นะเตรียมน้ำมาเองแล้วพร้อมกับมีของเล่นมาด้วยแท่งหนึ่ง <laughs> นะพี่แหบแกก็บอกเออ เพื่อนเอ้ยขอดูอีกได้ไหมวันนี้ไหนๆเราก็ได้กันแล้วเนี่ยฉันมีชุดมาให้เธอใส่ฉันมีของเล่นมาให้เธอด้วยฉันมีทั้งเครื่องสำอางทั้งเสื้อผ้าทั้งของเล่น <laughs> โอ้ยมากมายเลยซื้อมาพร้อมจะมาเล่นกับเธอทั้งคืนแล้ววันนี้เพื่อนเอ้ยนะมาไหนๆเราก็เคยได้กันมาแล้วไหนใส่ให้ดูหน่อยนะหลังจากเปลี่ยนชุดเสร็จนะพี่แหบแกก็ทนไม่ไหวนะครับโอ้โหมันสุดยอดไปเลยน้องฮิมารินี่แหละใช่เลยแบบที่พี่ต้องการชุดนี้เลย <laughs> ก็เลยจัดการอีกรอบหนึ่งนะจัดหนักจัดเต็มกันไปตามระเบียบนะท่านผู้ชม พอตกกลางคืนนะน้องฮิมาริจังของเราเนี่ยก็ มีอารมณ์นะแล้วก็สับสนกับตัวเองนะสรุปนี่กูเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงไปแล้ววะเนี่ย <laughs> แล้วก็ยังคิดถึงเพื่อนอีกโอ้โหตายแล้วทำยังไงดีนะทำไมถึงเป็นอย่างนี้จิตใจว้าวุ่นนะสุดท้ายก็เลยต้องจัดนะฮะแม่เพื่อนก็มาถึงห้องแล้วเปิดให้ดูอีกต่างหากเอาละฮิมาริเอาฮิมาริเถอะไม่เป็นแล้วพี่เฮอนะเป็นน้องฮิมาริแล้วกันมาแห่เพื่อนรักเรามาจัดกันให้มันสุดเหวี่ยงเลยดีกว่าฉันน่ะติดใจการเป็นผู้หญิงซะแล้ว หลังจากทั้งคู่จัดกันจนเสร็จนะฮะทั้งสองก็ได้คบหาดูใจกันเป็นแฟนกันเต็มเต็มตัวไปเลย <laughs> แต่ไม่เป็นได้ไงก็ได้กันขนาดนี้นะทั้งสองก็อยู่กันอย่าง happy end อุ่นกันไปเลยทีเดียวเชียวครับ